เนี่ย
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ หมดวะ ไอ้เหี้ยรถไม่โคตรเท่อะ ดูนี่ไงอีกตัวหนึ่ง มามันเก็บหมดแล้วอ่ะพี่เขาเก็บไปอันหนึ่ง รถมา มีรถมาพี่ ไม่ได้ผมหมดพี่
เนี่ยที่ไหนวะ
หลังหินเนี่ย
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ